สวัสดีครับ สวัสดีกับ ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะวันนี้นะครับ โอ้ยอากาศโคตรดีเลย <laughs> ฝนตกกันทั่วฟ้าเมืองไทย ป่านนี้กรุงเทพคงน้ำท่วมไปแล้ว นี่ครับ อุดมสมบูรณ์นะฮะอู่ผมครับ อุดมสมบูรณ์ด้วย น้ำนะฮะเดี๋ยวสักพักก็จะมีปลาหมอเกือก อันนี้จะเป็นร่องมรสุมน้ำวนนะครับ นี่นะร่องมรสุมน้ำวนนะครับ ได้เกิดขึ้นในอู่ผมแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวอีกสักพักนี่มันจะเป็นตัวเลขนะครับซื้อหวยแทงแม่งเลย <laughs> ก็นะครับน้ำวนนะน้ำวนเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นเลขนะครับ <laughs> ไม่ต้องหยอดเทียน นี่ครับลมแรงครับ ก็วันนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับเขามาวัดที่นะฮะ เขามาวัดที่รางวัดมาวัดที่ดินนะครับ แล้วก็จะทำทางด้านข้างนะครับ จะล้มเดี๋ยว อนาคตเดี๋ยวแมคโครมาจะมาล้มกอไผ่นะครับ แล้วก็ทำทางเข้าออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ได้วัด รางวัดเสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหลากครับน้ำหลากหลากไหลเข้าอู่อุดมสมบูรณ์สุดๆ ยืนถ่ายเล่นๆเงี้ยอันตรายนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ฝนสาด เปียกน้ำนะฮะ อาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วได้นะครับลัดวงจรนะครับ ไฟฟ้ารั่วนะครับเนี่ยครับ อาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วนะครับอย่าได้เข้าใกล้เลยนะ ถ้าไม่เอาเบรกเกอร์ลงนะครับ อันนี้ผมปิดเบรกเกอร์ในตัวอู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเดินเข้าใกล้นี่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเสียงสุดยอดปึ้งปังปึ้งปัง ฝนตกฟ้าร้อง ยังไม่ถึงเดือน12เลยน้ำก็นองเต็มอู่แล้ว โอ้พัดโคตรแรงเลยโอ้ ไม่ต้องล้างรถเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดใช้ได้เลย แจ่มเลย หมดเลยครับรถ เครื่องมือ สาดอย่างแรงครับเนี่ยโอ้โหนู่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดี ครับอันนี้ก็มานะครับ วิ่งวิ่งไปดับนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันเป็นอะไรนะครับคลิปหน้า นี่โอ้ลุงเขียวอาบน้ำ ไม่ต้องล้างเลยครับสะอาด โอ้เปิดฝาโปร่งล้างห้องเครื่องเลยนี่เป็นไง นู่นครับ Fortuner ไม่ต้องซื้อขับก็มีขับนะครับ <laughs> นี่ครับ บอกถามได้เลยครับว่ารถยี่ห้อไหนดีครับผมขับมาทุกรุ่นแล้ว ขับแม่งมันทุกยี่ห้อครับ Fortuner ก็ขับครับเอเวอเรสต์ก็เคยขับครับ Raptor ผมยังเคยขับมาแล้วเลย แต่ไม่มีเป็นของตัวเองครับ ขับได้อย่างเงี้ยครับนี่ครับ มันดีที่ว่ามันดีที่ว่าแค่นี้ครับเนี่ยครับเนี่ยมันดีแค่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับมันดีแค่ตรงนี้ครับรถผม อาวุธไม่เยอะฮะอาวุธไม่เยอะ อาวุธไม่เยอะครับแต่ก็ดึงรถหกล้อมาแล้วนะฮะ <laughs> รถใหม่อายอ่ะ <laughs> นี่ครับเรารถเก่าแต่เราต้องคุยหน่อย ผมรถใหม่ <laughs> ตกอย่างแรงครับเนี่ย เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมาฝนตกเลย ขี่รถ เลี้ยวเข้าอู่เกือบไม่ทันนู่น ขับจิปอเลี้ยวเข้าอู่เกือบไม่ทันนะฝนตก เดี๋ยวฝนหยุดแล้วกวาดอู่ครับ แจ๋วเลย เดี๋ยวกวาดอู่นี่ เดี๋ยวกวาดอู่นี่เดี๋ยวล้างรถคันนี้เลยทีเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวล้างรถคันนี้แม่งเลย วันแรกนี่คุยให้ฟังนี่ วันแรกนะครับลากรถเข้ามาหวยออกเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยตอนเจ้าของรถลากรถเข้ามาเนี่ย พออีกวันหวยออกครับ โอ้ไม่ได้ซื้อครับอยู่แค่อย่างเงี้ยใกล้ๆเลยหวยออกเมื่อคราวนู้นนะครับออก97รอบนี้ก็มาออกรถยกครับ67สุดยอดเลย7มา7มา <laughs> อย่างแรงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม บรรยากาศฝนตกสัดๆบ้านใครน้ำท่วมมาไงครับในกรุงเทพ โอ้บรรยากาศน่านอนน้อยเย็นๆนี่ นี่ก็ฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์เยอะครับ ฟอร์จูเนอร์อย่างเยอะครับทุกวันนี้มันจะเป็นรถโหลอยู่แล้วครับฟอร์จูเนอร์นะ รถตลาดครับ <laughs> รถอย่างเยอะโอ้ ฟ้าร้อง ส่วนดาก็นายคันนั้นก็ ยางแตกนะครับล้อหลังขวา น่าจะมีช่างประจำมาซ่อมนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาครับผม ฝนตกครับ ขอบคุณนะครับติดตามรับฟัง ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมครับ ฝากเป็นกำลังใจ จะได้ ทำคลิปนะฮะอยากรู้เรื่องอะไรก็ถ้าทำคลิป พอเป็นประโยชน์ได้ก็จะทำให้นะครับถ้าพี่ๆอยากจะให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องวิธีเช็คอะไรประมาณเนี้ยเช็ครถเช็คอะไรเนี้ยถ้า อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ คอมเมนต์มานะครับ ถ้าทำได้ถ้ามีความรู้พอ ความสามารถถึงก็จะทำให้นะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ